ตะวันตก เพียง1สัปดาห์หลังจากที่มันถดถอยครั้งแรก หลังจากแกนกลางของโลกเริ่มเปลี่ยนถี่ขึ้น ตอนนี้อาร์กติกกำลังเดินทางไปทางตะวันตก ตำแหน่งปัจจุบันของอาร์กติกมีดังนี้ ละติจูด 82 องศา และทางเหนือ 116 องศา ไม่เพียงแต่อาร์กติก สนามแม่เหล็กโลกก็เดินทางไปทางตะวันตกตอนนี้ แต่แรงเหวี่ยงแกนโลกเริ่มชะลอตัวลง การหมุนหลอมก่อให้คนบ้า เพราะพลังงานลบจะไม่สามารถขจัดได้หมด ดังนั้นถ้ามันชะลอตัวลง เจ้าสามารถเห็นการล่มสลาย เจ้าจะเริ่มเห็นพฤติกรรมแปลกๆจากทางเหนือ แสงสีของสนามแม่เหล็ก ออโรรา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเวลาที่น่าสนใจมากที่จะอาศัยอยู่ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเห็นอัตราการเกิดมะเร็ง จิตใจที่แตกสลาย เนื่องจากพลังงานลบมากมาย ปลอกแกนสนามแม่เหล็กจะพังทลาย ในทุกช่วงความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่ใช่แค่มนุษย์ รู้ไหมว่าถ้าปลอกแกนสนามแม่เหล็กโลกพังลง เครื่องบินทั้งหมดจะร่วงหล่น เพราะการหมุนของเยื่อภายในของแกนสนามแม่เหล็กโลก โลกอาจชะลอตัวลง แต่ถ้ามีการเพิ่มขึ้น ก็จงตระหนักลมสุริยะ ที่ระเบิดอย่างบ้าคลั่งโดยสิ่งมีชีวิตนอกโลกของเจ้า นั่นคือสาเหตุของการเคลื่อนตัวออกจากด้านบน มนุษย์ไม่สามารถรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่าจะตระหนักถึงปัญหาในระดับใหญ่เพียงใด สำหรับพวกเจ้า จงสงบใจ นี่คือช่วงเวลาที่พัฒนาศักยภาพและจิตวิญญาณ จะตระหนักถึงความสำคัญของตัวเอง กับศักยภาพที่จะมาพร้อมหน้าที่ในแต่ละบุคคล